ได้ราคามาประมาณสองร้อยกว่าบาท ผิวมันสวยมากทุกคน ดีมากทำไมน้องถึงไม่ mass สักทีวะทุกคน
วันนี้นะคะทุกคนมีจะมารีวิวน้อง Inga นะคะ ก็คือเป็น cushion เกาหลีแบรนด์ใหม่นะคะทุกคน เออมาร์กรอไปเลยนะคะวันนี้ นั่นแหละ อันเนี้ยคือแบบไม่ค่อยมีใครรีวิวอะทุกคน ไม่ค่อยมีใครรีวิวเลยนะ รุ่นแบบนี้นะคะทุกคน น้องมา มารินมา ลูกสาว ตัวนี้นะคะทุกคนชื่อว่า Inga Tattoo Cushion นะคะทุกคน อันนี้มีซื้อมาเป็นสี ยี่สิบเอ็ด เอ็น นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าต้องลองนะคะ เพราะว่าคนรีวิวแบบมันไม่ค่อยเยอะมากทุกคน เพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะ แต่ว่าราคามันถูกมาก มีได้ราคามาประมาณสองร้อยกว่าบาททุกคน ถูกมากจริง คือกดเข้าไปอ่ะทุกคน มันจะราคาประมาณห้าร้อย แต่ถ้าเรากดใส่ตะกร้าแล้วติ๊กถูกอ่ะ มันจะลดทันทีเลยเว้ยทุกคน เหลือสองร้อยอ่ะ แล้วถ้าทุกคนใช้โค้ดส่วนลดก็ลดไปอีกอ่ะ มันถูกแบบโคตรถูกทุกคน เออ แล้วก็ตัวเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าช่วยปกปิด แล้วก็เป็น full coverage อะทุกคน แต่ว่าจะมีความแบบกึ่ง matte แล้วก็กึ่ง glow คือมีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคำเคลมเขามีประมาณนี้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ว่าจะมอมหรือว่าจะรอดนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คือไปแบบค่อนข้างที่จะโปร่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะฝนตกหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกัน คือคลิปที่แล้วอะทุกคนมีค่อนข้างที่จะแบบมอมนิดนึง แบบไม่ค่อยมี energy ใช่ไหม แต่คลิปเนี้ยคือ energy มาเต็มนะคะ energy แบบมามามาเลยอะไม่อ่อมไม่อ่อมเลยนะคะทุกคน นี่ลูกสาวนะคะ เราไปไหนกัน เราไปสวนสัตว์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน คือมีเข้าใจผิดไม่ใช่คุมมันยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าเป็นการติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกคน เออ ติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีความแบบเป็น full coverage นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวแกะเลย น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นรูๆเห็นปะ เออ มันไม่ค่อยมีใครทำนะทุกคน แล้วก็พับนุ่มมาก พับแบบนุ่มมากจริงๆทุกคน แล้วเราก็กดลงไปแบบเนี้ย นี่เขาก็จะมี cushion ออกมาแบบนี้ นี่ ถ้าเรากดลงไปใช่ป่ะ มันก็จะเป็นเนื้อ cushion ออกมา แต่ว่าที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่า drop นะคะทุกคน อาจจะแบบเพิ่มสีมาเนาะ แต่เดี๋ยวดูสีของมีก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ warm อ่ะทุกคน warm ในถาดที่เขาให้มาเลยนะ นี่ เฮ้ยไม่ได้ขาวมากเนาะทุกคน เดี๋ยว เอาใหม่อีกรอบนึง ไม่ได้ขาวมากนะคะทุกคน ดูดิ พอดีกับสีผิวเลยอะ ได้อยู่ แต่ว่าน้องมีกลิ่นแบบ กลิ่นหอมๆนิดนึงนะคะทุกคน นี่ เฮ้ยแต่ finish ผิวแบบดีมากอะ่ะ มันไม่ได้ matte มากขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็เบามาก ต้องดูงานผิวอีกทีนึงแบบดูในกระจกจริงว่า น้องจะเป็นคราบหรือเป็นอะไรไหม เฮ้ยแต่ความแบบ ผิวมันสวยมากทุกคน เดี๋ยวมันจะ drop ลงอีกนะคะทุกคนค่ะ ก็อาจจะสีผิวอาจจะพอดีกับมิพอดีเลยมั้งคือครั้งที่แล้วทุกคนมิอาจจะแบบอ่อมหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ลงรองพื้นไม่ได้เยอะ ลง cushion ไม่ได้เยอะนะคะ เลยแบบไม่เห็นตัวน้องมากขนาดนั้น แต่อันนี้คือลงเยอะมากทุกคน แล้วก็เบาบางมากจริงอะหลังจากที่ลงน้องไปนะคะทุกคนก็คือมีความเบลอรูขุมขนไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้นนะคะ ถามว่าปกปิดไหมก็ไม่ได้ปกปิดมากด้วยนะคะ ทุกคนเฉยๆนะคะ คือมันมันแบบบอกไม่ถูกทุกคน มันไม่ได้เบลอแล้วก็ไม่ได้เบลอมากนะ แต่ก็ยังเบลออยู่ แต่ก็ยังมีความแบบว่าปกปิดได้อยู่นะคะทุกคน finish look ของน้อง Inga นะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะรู้สึกว่าแบบมันเบามากทุกคน งานผิวสวยมาก ผิวสวยมากทุกคน แล้วก็ปกปิดก็คืออย่างที่บอกไม่ได้เบลอรูขนมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ก็เบลอได้อยู่ แล้วก็ความปกปิดก็ได้อยู่นะคะทุกคน สวยมากทุกคน แต่ว่าต่างกับสีผิวนี้นิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องก็จะ drop ไปนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้คือสี ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะคุมมันไหม น้องจะเฮือกไหม หยาไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันว่าน้องจะเป็นยังไง
ผ่านมาแล้วสามชั่วโมงนะคะทุกคน หน้าก็คือยังติดแน่นอยู่นะคะ รู้สึกว่าหน้าแบบ drop ลงไปนิดเดียวเองนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูตอนกลับบ้านกันนะคะ
กลับมาแล้วนะคะทุกคน หกชั่วโมงผ่านไปน้องก็ยังคงอยู่คงกระพันเหมือนเดิมนะคะ คิดคำพูดอยู่ เออดูดิ น้องคือแบบ งานผิวดีมากผิวสวยมากแล้วก็เบามากทุกคนบอกเลยว่าเบามากจริง แต่เรื่องความคุมมันอะนิดนึงนะทุกคนก็คือมันยังมีความมันตรงจมูกอยู่ แล้วก็มีความเป็นคราบด้วยนะคะ ตรงนี้ เออแต่ว่าในกล้องอะมองไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่าที่ส่องกระจกดูก็คือตรงเนี้ยเป็นคราบแล้วก็มีความมันแต่ส่วนหน้าผากส่วนแก้มอะไรเงี้ยปกติไม่มีความมันนะคะ ทุกคนถือว่าคุมความมันได้ดีนะคะ แล้วก็เออเบอร์ของเขาอะทุกคนมันมีแค่สามเบอร์มีเลือกเบอร์ยี่สิบเอ็ดมาเพราะว่ากลัวมัน drop ก็ drop จริงๆนะคะ ทุกคน drop มาแบบสวยอะแต่ drop มาแล้วสวยทุกคน get feel ไหมผิวสวยมากๆนะคะ ทุกคนดีมากทำไมน้องถึงไม่ mass สักทีวะทุกคนมันดีมากๆจริงๆถึงแบบน้องอาจจะใช้ยากนิดนึงด้วยความที่ cushion น้องจะเป็นรูๆอะไรเงี้ยแต่มันดีมากเลยอะทุกคนเออดูดิ
ผิวมันแบบสวยละมุนไปหมดเลยนะคะ ความผิวสวยมีให้เลย แล้วก็เรื่องความเบาบางก็ให้เหมือนกันห้าเต็มห้าผิวสวยก็ห้าเต็มห้านะคะ แล้วก็ความมันน้องอาจจะไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้นก็สี่เต็มห้านะคะทุกคน เออ แต่ว่าทุกอย่างโดยรวมก็คือดีผ่องสวย แล้วก็ยังมีความเป็นคราบนะนิดนึงนะคะทุกคน เออ แต่ซื้อเหอะมาราคาแบบสองร้อยกว่าบาททุกคนมีซื้อมาถูกมากๆอะ่ะ แล้วมันได้งานผิวขนาดนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ ก็คือ คุชชั่นเกาหลีมันจะไม่ค่อยติดเหลือง มีจะชอบตรงนี้แหละทุกคน มันดีมาก เพราะว่ามันไม่ติดเหลือง เพราะว่าคือด้วยความที่มีไม่อยากให้มาหน้ามันเหลืองไปมากกว่านี้คือมือเหลืองเหมือนคนเป็นดีซ่านะทุกคน ไม่อยากให้มันเหลืองขนาดนั้นอะให้มันไปทางแบบอมชมพูไปดูขาวอะไรเงี้ย คือเดี๋ยวเราค่อยมาทาคอทีหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน หน้ากับตัวไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ ทุกคน แต่ขอให้หน้ามันแบบมันดูละมุน มันดูอมชมพู มันไม่ได้ดูแบบเหลืองไปทั้งหมดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ก็เลยให้น้องแบบ number one ทุกคนดีมากจริงๆ ทุกคน มันดีมาก ไปซื้อเถอะ <sighs> ดีมากนะคะทุกคน แล้วก็ทุกคนมีไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มีด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคน เออ กด subscribe ก็ได้ทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ไปแล้วนะคะ บูบู ดีมากไปซื้อกัน